เข้าไปเข้าไปเข้าไป
Just walk.
อ่า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นี่เข้าทางนี้เลย
Okay. This way. This.
เอา
ดำน้ำเหรอ
พี่เอกมา ได้นั่งได้ขึ้นได้เลย
เอาเข้า
ดำน้ำเหรอ
Okay. Just
เออผมก็ดำน้ำ
อ๋อต้องให้โรสเลยโรสภาษาอังกฤษ
เขาจะ
อ่าไม่มา
นิ่งเลย
yeah.
Going somewhere.
ที่พิ
Six room in the
ลูกภาษา
Phang Nga Museum.
อังกฤษลูกก็เก่ง เลย
The first room show all about
นั่น
Thank you.
Phang Nga in and natural and physical of Phang Nga province. The visitor of Europe and to want to come here
เออ
Yes.
in Phang Nga province
อยู่ไป 4 วันแล้วก็วันที่
and
1 กลับเขาก็บินกลับอเมริกาเลยหนูก็บินกลับ
the graph show
กรุงเทพ
the point of,
เออ
yes, see the James Bond Islands
อ่า
Oh, yes.
and yes, and
ไปเที่ยว
the second room is to show Phang Nga in prehistoric period. Phang Nga in prehistoric, so that color paint prehistoric in rock art in the middle to go to Koh Panji. You want to see in the Persia and can jewelry to there, to Thailand. To religion that when he went here, the one of Chakri, yes, the one,
A cannon.
the king
Yeah.
A mini cannon.
Yeah.
and the show
You see anything yet?
อื ม เออนี่ดูได้ดูได้มาละมาละมาละเออ เออ
Cultural in Phang Nga. So to
ปลามี
show
ไอ้ที่อะไรที่น้องขยับ
this and like Chinese in Baba Yaya
Yes.
and the
Oh, I love that peacock on the
อันนี้ วิถีมุสลิม
And the two of picture
tires.
fishery
Michelin tires.
and show the
Thailand. Yeah.
<laughs> and
Okay. Nice to meet you here.
to <laughs>
And I hope that you will be happy here.
In Phang Nga is to is mix between ก็คือลวดลายเป็นของจีน แต่ถ้าโครงสร้างเป็นแบบโปรตุเกส
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ Thank you to you to visit to see the พิพิธภัณฑ์ of เมืองพังงา
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
พิพิธภัณฑ์เมืองพังงานะคะ ซึ่งได้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2554 นะคะ ที่นี่จะตั้งอยู่ณอาคารโบราณสถานเป็นศาลากลางจังหวัดพังงาหลังแรกนะคะ ซึ่งก่อสร้างเมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วคือ 2473 นะคะ ก็เป็นสถานที่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่บอกเล่าเรื่องราว ประวัติศาสตร์ และก็วิถีวัฒนธรรมนะคะ และก็ธรรมชาตินะคะที่สวยงามของจังหวัดพังงา ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ ภูมิอากาศภูมิประเทศ และก็ หาดทรายทะเลที่สวยงาม แล้วก็ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ ครอบคลุมทั้งอ่าวพังงา และก็ครอบคลุมยาวไปจนถึงตะกั่วป่า ก็ในส่วนของวิถีวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดพังงา และก็อาหารนะคะ อาหารพื้นถิ่นพังงานะคะ แล้วก็ทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะ ขนมต่างๆ แล้วก็ในส่วนของวิถีชีวิตการดำรงชีวิตเรื่องของเหมืองแร่ของพังงา แล้วก็ในส่วนของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นที่ผสมผสานระหว่างชาวจีน ชาวไทยมุสลิม ชาวไทยพุทธนะคะ ส่วนของตะกั่วป่า หรือสถาปัตยกรรมยุคของโคโลเนียล หรือสถาปัตยกรรมรวมกับทางถิ่นใต้ ทั้งปีนัง ทั้งภูเก็ต และก็พังงานะคะ อยู่ในยุคสมัยร่วมกันนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านมาชม พาลูกๆหลานๆ มาเรียนรู้วิถีประวัติศาสตร์พื้นถิ่น ณ ที่นี่ได้ทุกวันเวลาราชการนะคะ